เปิดอาคารใหม่คุณแม่มองว่าแบบเป็นเรื่องดียังไงกับของคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ไปไม่
ดีดีมันตอบโจทย์ยังไงกับเราบ้าง
ตอบโจทย์กับครอบครัวที่มีลูกบ้าง
ตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะเพราะว่า โรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปุ้ยกับกวินเนี่ยใช้บริการตั้งแต่ยังไม่มีลูก
อ่า
ก็คือไม่ว่าจะป่วยอะไร ถ้าเราลองนอกใจไปตรงอื่นเนี่ย
เออ
เราจะไม่ค่อยหาย
<laughs> หรอ
เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายยาแรงหรือยังไงแต่พอเรามาที่นี่มันหายจริงๆ
เออเออ
พอเรามีลูกเราก็อ่ะเลือกที่จะคลอดที่นี่แล้วก็ดูแลฉีดวัคซีนหรือว่าอาการป่วยแม้กระทั่งช่วงที่โควิดที่แบบหนักหนาสาหัสเนี่ยเราก็ให้ลูกรักษาที่นี่มันก็ เป็นเก็บมาทุกโรคแต่ก็รอด <laughs> หมดเลย
ที่นี่ทำให้เราอุ่นใจใช่ไหม
อุ่นใจค่ะทั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องของทีมแพทย์ที่เก่งการรักษาแต่ว่าการให้บริการอ่ะมันทำให้เรารู้สึก safe เราเคยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้ว ช่องถัดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่นี่แทบจะแบบว่าชีเสิร์ฟ
เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
เรา
ค่ะ
เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ฟัง ผู้บริหารพูดบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง เออ
รู้สึกว่าทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์3อย่างที่เขาบอกว่าเข้ามามีพื้นที่สีเขียว รูปแบบโรงพยาบาลดูทันสมัยแล้วก็มีความเป็น modern ก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาฟังจากความคิดตัวเองเขาฟังจากผู้รับบริการจริงๆว่าเอ้ยใช่ถูกต้องแบบนี้แหละแล้วก็เรื่องของสีสันการตกแต่งทุกอย่างอ่ะคือเด็กเข้ามาแล้วไม่รู้สึกกลัวอันนี้ก็คือการที่พาเด็กมาพบแพทย์มันเป็นอะไรที่ยากเนาะถ้าพ่อแม่หลายคนจะรู้แต่เขามาเขารู้สึกสนุก enjoy กับมันแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขาไม่กลัวหมอไม่กลัวโรงพยาบาลอันนี้คือดีค่ะ
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกค่ะเราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรก คุณพ่อก็ได้
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ก็ตอนแรกคิดว่าใกล้บ้านน่าจะดีสุดแต่จริงๆบ้านผมอยู่ราชพฤกษ์แต่ผมก็ต้อง ขับมาที่ศรีนครินทร์นี่แหละเพื่อจะเข้าโรงพยาบาลที่นี่ครับ
ใช่
เพราะว่าที่ปุ้ยพูดตอนแรกว่าไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้เข้าโรงพยาบาลที่เนี่ยก็คือประมาณวันหนึ่งสองวันก็คือหายแล้วคือหมอสันนิษฐานถูกทุกครั้งเลยก็เลยแบบว่าไว้วางใจที่นี่
ฝากเชิญชวนค่ะ
ฝากหน่อย
เชิญชวนหน่อย
สำหรับครอบครัวที่อยากให้อยากกำลังหาโรงพยาบาลเพื่อดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็สำหรับครอบครัวที่มีน้องๆหนูๆนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ดีเนี่ยเราจะบอกเลยว่าการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งก็เราก็ไว้วางใจสมิติเวชค่ะ
สมิติเวชดีไหม
อัปเดตคุณแม่ตอนนี้เห็นว่า6
นี่
เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างมีแพ้เหมือนเดิม
ท้องนี้จะบอกเลยว่าลูกสาว ทำชีสุดๆ
เออ
อาเจียนเวียนหัวคลื่นไส้ทุกอย่างก็คือปกติมันก็จะหายไปในเดือนที่3เดือนที่4เนาะอาการแพ้ท้องแต่ของปุ้ยก็คือ จนถึง6เดือนแล้วก็ยังมีอาการแพ้อยู่ค่ะ
มัน
แพ้หนักแพ้หนักกว่าท้องแรกไหมคะ
ได้ไปเลย ปึ๊บ
แพ้หนักกว่ามากของตอนที่ท้องไซอันก็จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนแล้วก็จบ แต่อันนี้ก็คือมาเรื่อยๆใช่ก็ยังมีอาเจียนอยู่บ้างเป็นบางมื้อค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีอาการแพ้อยู่
เขาเดือนเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เขาเดือนเท่าไหร่
ตอนนี้6เดือนครึ่งค่ะ
มันมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างไหมอะปุ้ย
เยี่ยมไหมหน่อย
แบบ
อาการแพ้ของ
เยี่ยม
อยาก
เรา
รู้สึ
กินหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ย
กเหวี่ยงวีน
หรอ
รู้สึกว่าท้องนี้คืออารมณ์ผู้หญิงมาเต็มแบบ
อ่า
เหวี่ยงวีนตอนที่เราท้องไซอันอะ เราจะแบบว่ารู้สึกเย็น
อ่า
รู้สึกสงบใครทำอะไรก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอท้องนี้ปุ๊บมีข่าวอะไรใครโทรเมาซ้ำเราแบบว่าเมาตลอดเวลาแล้วก็
อ่าฮะ
รู้สึกว่าตัวเอง comeback ละ
อ่า
เหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปตอนไซอันแล้วตอนนี้กลับเข้าร่างมาแล้ว
แปลว่าก็ไม่หยุดอัปเดตข่าวด้วยเหมือนกันไม่หยุดอัปเดตข่าวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ไม่หยุดอัปเดตค่ะ
อ่า
อัปเดตเสร็จโทรเมาต้องเมาเลย
อ่า แต่ว่าคนก็เป็นคนรับมือโดนรับมือใช่ไหมกวินกับการแบบเหวี่ยงวีนของเขา
ครับ
เออ
รับมือยังไงบ้าง
รับมือยังไงรับมือยังไงบ้าง
มันเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าจะรับมือยังไงดี
เออ
ทุกวันเป็นวันใหม่นะครับ
อ่าต้องลุ้นทุกวันไหมครับว่าแบบวันนี้เขาจะอารมณ์ยังไงนะ
อยู่ให้รอดนะครับอยู่ให้รอด
ระดับความวีนของเขานี่ถ้าเกิดให้เต็ม10นี้เท่าไหร่
<laughs>
ภรรยาผมไม่เคยวีนผมเลยครับ
อ่า
ภรรยาผม
ไป
จริงอะ
มาไปที่ติ๊กตอกพี่อะไรเขามีตอนไหน
ผมไม่รู้สึกว่าเขาวีนผมเลยนะ
อ่าแล้วรู้สึกว่ายังไงรู้สึกยังไง
ผมชิน ผมชิน
ปกติหรือเป็นปกติเขาอยู่เรากับเราก็เป็นปกติ
ผมก็รู้สึกว่าน่ารักตลอดเวลา
อ่า
ถึงแม้ว่าเขาวีนผมก็จะบอกเขาว่าเธอโมโหนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหรือ
แสดงว่ายังไงก็น่ารัก
อยู่แล้วครับคบกันมา10กว่าปีแล้วก็
อ่า
ไม่เคยมองว่าเขาไม่สวย
อ่าหรือนี่คือวิธีการรับมือเราหรือเปล่าเราเรียน
อันนี้ตอบแบบไม่มีสติแล้วนะไปเรื่อยแล้วนะ
เออไปเรื่อยๆ เรา
ไม่หรอกแต่ยิ่งตอนที่เขาแบบว่าท้องผู้หญิงอะไรเงี้ยตอนที่เราทายเพศกันใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นลูกสาวเพราะว่าเขาสวยขึ้น
อ่า
คุณภรรยาได้ยินแล้วคุณภรรยาได้ยินแล้ว
ชม ชมฉ่ำ
เออ
ชีเสิร์ฟ
คุณภรรยาได้ยินแล้วชื่นใจไหมคุณสามีชมว่าวีนยังไงก็น่ารักแล้วยังสวยขึ้นด้วย
สวย
ธรรมดาปะ
อ่า เราก็ไม่ถ่อมตัว
เขาชมเราจนเราแบบว่ามั่นหน้าอยู่แล้วไง
อ่า
เขาชมตั้งแต่วันแรกที่คบบางทีตื่นมาน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงโอ้โหสวยมากเลยอะ
อ่า อ่า
ไม่แล้วมันเป็นผลดีด้วยนะพี่แบบว่าเวลาลูกเราเห็นว่าเราชมภรรยาเราเขาก็จะ
ลูกก็ชมเรา
อ่
ทำตาม
ทุกคนฉีดเราตอนเนี้ย
า อ่าเราก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยเหมือนกัน
ปุ้มปุ้ยก็เลย
เราก็เสิร์ฟเลย
ไม่ต้องถ่อมตัวเลย
ไม่ต้องหอบ
อื
ถามได้ไหม แล้วปกติปุ้ยชมกวินบ้างไหม
ได้ ชมค่ะ
ก็ชมเป็นปกติ
เราจะชมเราจะชมถ้าเราแบบว่าอยากเสิร์ฟ
ชมตอนไหนนะ อยากเสิร์ฟอะไรท้อง
อยากเสิร์ฟอะไร
ครับคนนี้น่าจะพอก่อนช่วงนี้ฮะ
ขยายความแล้ว
อ่า
เพราะว่าท้องไวจัง
อ่า หรอ
ใช่ ก็ ชีเสิร์ฟเพราะนั่นผมเนี่ยแหละชีเสิร์ฟ
อ่าเสิร์ฟเขา
เราจะไม่ชมต่อหน้าเรากลัวเขาแบบว่าเหลิงอะไรอย่างนี้แต่สมมติว่าแบบมีใครโพส
อ่า
TikTok แล้วเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นคนแบบเม้นเยอะเราก็จะบอกว่าวาสนาปุ้มปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแอบเม้น
อ่า อ่า
ใช่
อันนี้ ใกล้คลอดแล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหม
รู้สึกว่าชิลกว่าท้องแรกท้องแรกนี่เราจะต้องแบบโภชนาการต้องดีกินต้องดีออกกำลังกายมีการแบบว่า ปรึกษาไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจอันนี้ก็คือ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เลย
ปล่อยฟรีเลย
ปล่อยฟรีปล่อยใจมากของ
ใช่
น้องแซนบูเขาว่ายังไงบ้างกับการแบบ
เฮ้ยน้องรัก
รักน้อง
แซนนี่รักน้องมากเลยอะแบบว่าเขาจูบทุกวันแบ่งอาหารที่เขากินทุกวันแล้วก็แบบว่า
แบ่งอาหารทางสายสะดือ
ใช่ก็แบบว่ากินน้ำยูสุอย่างเงี้ยเขาก็จะให้น้องกินด้วย
แบ่งให้น้อง
อ๋อเหรอ
ซึ่งแปลกมากแบบว่า ปกติ
เรามีวิธีกล่อม ก็คือสมมุติว่าเราไปอัลตราซาวด์ check up ความแข็งแรงเนี้ย
ค่ะ
กวินเขาก็จะถ่ายของเล่นออกมาจากทางช่องคลอดเราอยู่บนขาย่างก็จะถ่ายออกมาบอกว่าน้องเสิร์ฟให้อ่ะเขาก็จะจำแล้วว่าไปครั้งต่อไปจะต้องมีอะไรเสิร์ฟออกมาอะไรอย่างงี้เขาก็จะรักน้องคิดว่าน้องให้ของเล่น
อ่า เขาก็จะลุ้นตลอดเวลา
ใช่เนี่ยอย่างวันนี้มาสมิติเวชใช่ไหมเขาก็พูดกับน้องว่าวันนี้อยากได้ monster truck สี blue นะ ใช่อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่
อ่าแล้วเราต้องเสิร์ฟไหมคะ
แล้วน้องก็เสิร์ฟเสิร์ฟต้องเสิร์ฟ
เสิร์ฟครับ ต้องให้เขาจะได้มีเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับน้องได้ดีก่อนที่จะออกมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่ะโอเค
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสมิติเวชแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะอินเสิร์ตค่ะอินเสิร์ตค่ะอินเสิร์ต